สวัสดีครับกลับมาพบกับผมดากอนบอลทีวีนะครับ วันนี้จะมาโปรโมทชาเนลให้ชาแนลหนึ่งนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไอ้คำข้างหน้านี่อ่านไม่ออก ตรงนี้ยังพออ่านออกครับ โอ๊ตนะครับมั้ง เห็นโอสองตัว ตัวดีนี่ไม่ไม่รู้สิ ช่างมัน ก็ต้องขออภัยที่อ่านไม่ออกนะครับ นะ channel เขาประมาณนี้นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ ยี่สิบหก คน มีเพลงลงด้วย นะครับ มาชมสักหน่อย แต่ไม่ดูหรอก มีแจกมาครับ ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ ด้วยนะครับ แต่ผมบอกได้แค่มันเป็นของปลอม ด่วนๆสอนโหลดมาครับ ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ มันยังไม่ออกนะครับ ขอบอกเลย เอาเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนะครับ อ่ามาโผล่กันเมื่อกี้ดันไปออกนะครับ นี่นะครับ ใครอยากติดตามก็ติดตามได้นะครับ กดปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วสักพักมันจะ เอ้ย ไม่สักพักหรอก เดี๋ยวมันจะมีกระดิ่งขึ้นตรงนี้ คุณก็กดไปนะครับ ถ้ามันขึ้นมานะครับ นะ บางรุ่นอาจจะมันบอกว่า บางโทรศัพท์ของคนนะครับ บางรุ่นมันจะบอกว่าสมัครรับข้อมูลนะครับ นะ ก็คงจะต้องจบไปในครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้บังคับนะครับ